สวัสดีครับ พบกับช่องแม่ลูกอ่อนดั้มซิ่งครับ มื้อนี้สิมาอัปเดตให้พี่ให้น้องว่าเบิ่งครับว่าเฮ็ดงานฮอดไสแล้วครับสำหรับศักดิ์พัฒนา KM 49 ครับ ม้างลงมาก็กองจึ้มกึมแล้วครับพี่น้อง <laughs> โอ้ เดี๋ยว ว่าเฮ็ดฮอดไสแล้วเนี่ยละ ตอนนี้ก็รื้อออกมาครับ เอ้ย เดี๋ยว รื้อออกมา มุนอุ้ยปุ้ยเลยครับ กะ ท้องเฟียงกะ แล้วล่ะครับ กะเฮ็ดแบบ เก็บรายละเอียด แล้วเหลือแต่สิ ใส่ ไอ้ ใบตัวเฟียงใหม่ กับ ใส่ท้องเฟียงเหลียด ส่วนแผ่นห้องนี่เฮ็ดไว้แล้ว จัดไว้แล้ว บ่ได้เฮ็ดอันท้องเฟียงซิ่งครับ เพราะว่ายาม ลมมาแล้วมันพัด เฟียง เฮ็ดซิ่งซิ่งน้อยๆบ่ซิ่งแฮง พอไปพองามๆนี่แหละ คันซิ่งหลายมันฟงไกลแล้วมันไปกินขี้เจ้าของ เกี่ยวยากครับยามลม ส่วนตู้ครับ ก็สิ เฮ็ดสูตรใหม่ครับนี่สิเฮ็ดสูตร แม่ลูกอ่อนหลูลูกครับ สูตรแม่ลูกอ่อนหลูลูก เป็นหยังคือยังจะได้เฮ็ดสูตรแม่ลูกอ่อนหลูลูกครับ พี่น้อง กะซุมื้อ ยามเกี่ยวข้าวครับหน้าปัง ข้าวราคาดี คนเจ้าของนาก็ฟ้าวเกี่ยวครับข้าวบ่ทันแก่ก็ฟ้าวเกี่ยว แล้วก็ข้าวก็สุกบ่พร้อมกันครับ เทิงเขียวเทิงเหลืองครับ ยามนั้นเราไปเกี่ยวแล้วก็ ตีบ่หล่อนแล้วครับพี่น้องซุมเขียวๆนั่นนะ บ่ได้ไปขายนำครับ ก็เลยสิ เฮ็ดสูตรใหม่ สิได้เกี่ยว หูดเขียวๆไปนำให้พี่ให้น้องได้ไปขาย ได้เงินตื่มกันพอได้ค่าปุ๋ย ตื่มกันจักหน่อย เพราะว่ามันเหนียวครับหน้าปังมันยามมันแล้งมันแล้งแล้วมันบ่สมบูรณ์ครับ ช่วงเดือนเมษา ส่วนหน้าปี บ่มีปัญหาครับ รูดนวดสบายสบายครับ ก็สิ ลักษณะของผมก็สิ ของแม่ลูกอ่อนก็สิ อึ๊บ ของผมก็สิ ใส่ความคิดไปประมาณนี้เลยครับเนี่ย ไม่ล่ะเห็นบ่นี่ครับ ลูกตีครับคิดตารางกับตัวเทิงครับ คิดซ้ำกัน เพราะว่าต้องการขยายเฟี้ยงนำครับ ขยายเฟี้ยงให้เขา ฟาดแล้วก็หลุดเลยครับหลุดแล้วก็ขยายเฟี้ยงออกให้ นี่ครับประมาณนี้นี่สูตรแม่ลูกอ่อนดั้มซิ่งครับ เชื่อว่าตั้งชื่อให้ว่า แม่ม่านหลูลูก คือเขียวๆกะได้ไปขายครับนำครับ เพราะว่าซุมื้อนี้เกี่ยวเทิงเขียวเทิงนั้นมันเข้าบ่พร้อมกัน จักพากันเฮ็ดจั่งใดดอก <laughs> เขาบ่พร้อมกัน นี่ก็สิได้แก้ไขไหมครับเฮ็ดลูกตอกลูกตีไหม ลาวลูกตีคือกัน ก็อยู่ประมาณนี้ครับผม ฝากกดติดตามผลงานนำนะเด้อครับเฮ็ดแล้วแล้วเดี๋ยวเขาหน้าช่วงเดือนกันยา สิเดี๋ยวสิลงไปเกี่ยวให้พี่ให้น้องเบิ่งอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งว่า สูตรแม่ลูกอ่อนหลูลูกนี่มันเป็นจั่งใด ให้พี่ให้น้องได้ชม นวด ตั้งแต่เขียวๆไปแล้วไป <laughs> อันนี้กำลังโมดิฟายอยู่ครับ ตอนนี้แล้วมาทางนึงแล้วเดี๋ยวจะมาทางตู้นวด แล้วตู้นวดจังสิขยายต่อไปให้มันนิด ว่าสิเร่ง ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อครับ ในช่องแม่ลูกอ่อนดั้มซิ่ง ฝากกดติดตามให้นำแน่ครับ ให้เป็นกำลังใจเฮ็ดคลิป ให้พี่ให้น้องได้ชมครับอันนี้ก็มาอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่ง นี่ครับผลงาน ซ่อมบำรุงศักดิ์พัฒนา49ครับ เดี๋ยวเฮ็ดสูตร ไอ้ตู้ครับผม สวัสดีครับ